โอ้โห ทุกคน มืดฝนมาแล้วทุกคน ตอนนี้ โอ้โห ป๊า ฝนตกแล้ว โอ้โห ได้ถ่ายบรรยากาศนี่นะครับผมนะ ว้า นี่นะครับ ว้าว นี่บ่าวเตอร์อยู่ชั้นบนนะครับผม โอ้โห สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี ทักทายสบายดี ตอนนี้มืดฝนกำลังมาทุกคน บ่าวปีเตอร์อยู่บนเจดีย์ปากน้ำนะครับผมนะ ตอนนี้ลงเม็ดนะครับ กำลังตกนะครับผม ว้าว เห็นบ่ทุกคน เบิ่งเอาพี่น้อง พายุเข้านะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ กะเสียงดังก็ขออภัยนำพี่ๆ ด้วยเด้อครับผม ว้าว นี่นะครับผม โอ้โห
บ่ได้ฮู้เซอเลย
ฮะ ย้อนแสงเนาะ ว้าว โอ้โห ตกแล้ววะ โอ้ ฝั่งโน้นไอคอนสยามทุกคน ว้าว อะไรจะขนาดนี้ทุกคน ว้าว โอ้ ฝั่งโน้นไอคอนสยามใช่ไหม เอา มายืนชมวิวพี่น้อง ฝั่งนั้นก็มีวัดอีกเหรอเนี่ย อันนี้วัดอะไรอ่ะ โอ้ ทุกคน มืดแน่เด้อครับ ภาพมันจะมืดๆ เนี่ยนะครับผม ว้าว เห็นปะ บรรยากาศสวยมากเลยทุกคนเลย โอ้ นี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผม ใหญ่มากนะ นี่ครับ ฝนกำลังลงเม็ดอยู่นะครับผม โอ้ ฝั่งโน้นฝนตกแล้วทุกคน ว้าว ฝั่งโน้นฝนตก
จากที่เราเข้ามาตรงแยกพุทธกาลที่ว่าจะไปตลาด พวกใหญ่พวกเขา
อันนี้วัดสามสวรรค์ทุกคน โอ้ย ตอนนี้ลมแรงมากทุกคน ป๊าด นี่เห็นบ่ทุกคน ลมพี่น้อง พายุเข้าอีกแล้วทุกคน มา ฝั่งพุ้นไอคอนสยามนะครับทุกคน โอ้ บรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องรับชม มันเป็นเรือนะครับ เสียงดังเลยนะครับผม นี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผม ว้าว มาเบิ่งสาวๆ ถ่ายรูปกันทุกคน ว้าว
มาลงปะ
ฮะ ลงเลยเหรอ ฮะ <laughs> ไปทุกคน ตอนนี้บ่าวปีเตอร์ก็จะลงไปด้านล่างเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับผม โอ้ย ฝนมาแล้วทุกคน เสียงลมแรงมากเลยนะครับ มา เห็นปะ นี่ฝนมาแล้วทุกคน นี่เห็นปะ พากันยืนถ่ายรูปกันนะครับ ว้าย ลมแรงมากเลย โอ้โห ดู ดูทุกคน ฝั่งโน้นนะครับผมนะ ป๊าด ลมสุดยอดจริงๆ ครับผม โอ้ย โทรศัพท์จะปลิวเลยทุกคนเลย ว้าว เห็นปะ ตัวนี้นั่งเล่นได้นะครับ นี่บ่าวปีเตอร์ลงมาชั้นล่างเลยทุกคน เห็นไหม ฝนตกเลยนะครับ เจดีย์ที่ปีเตอร์ลงมาจากข้างบนนะครับผมนะ ว้าว ตอนนี้ฝนตกทุกคน ว้าย เปียกหมดเลย มา
โคตรแฮงเลย
ตอนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย อยู่ที่วัดปากน้ำเนาะ แฮง แฮงอีหลีทุกคน คิดฮอดห้องบ่ ฝนตกอย่างนี้
คิดฮอดแล้ว บ่ได้ฮื้อเสื้อผ้าเลย
<laughs> บ่ได้เก็บเสื้อผ้าเลยทุกคน ตอนนี้มาอยู่ในข้างห้องน้ำเนาะ เพราะว่าหลบฝนเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนตกคักตกแน่พี่น้อง ไฟดับบ่ ປ້າ ພາຍຸເຂົ້າທຸກຄົນ ທົ່ວເລີຍມື້ນີ້ນະ ໄປໃສມາໃສກະລຳບາກແດ່ພີ່ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນເດີນທາງເນາະ ວັນອາທິດວັນຢຸດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືຈະພາຄອບຄົວໄປທ່ຽວໄຫນມາໄຫນກໍຂໍໃຫ້ທຸກຄົນປອດໄພດ້ວຍເດີ ແລະໃຫ້ພີ່ໆ ແລະ FC ປອດໄພດ້ວຍນະຄັບຜົມ. ໂອ້ຍ ມາກັບນ້ອງບ່າວທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຝົນຕົກໂດຍບັງເອີນເນາະ. ແຕ່ເຊົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວໄປ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ແຕ່ເຊົ້າເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຕົກທ້ອງຈັກເມັດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍບໍ່? ຫິວເຂົ້າໄປ?
ຫິວຢູ່.
ຫິວກໍມີ ອ້າຍຕຽມກັບເຂົ້າໃຫ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs>
ເພິ່ນວ່າຫິວເຂົ້າຢູ່ທຸກຄົນ.
ນີ້
ໂອ້ຍ ຝົນຕົກນີ້ ພາກັນຫຼົບ ພາກັນໜີຢູ່ໃນຫ້ອງນ້ຳ ຂ້າງໆຫ້ອງນ້ຳທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ມາໃສກໍລຳບາກແນ່ທຸກຄົນ. ປ້າ ເຫັນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເອົາຮົ່ມມາເນາະຄົນເນາະ. ອັນນີ້ບ່າວປີເຕີຖ່າຍມາຈາກຂ້າງບົນເນາະ ກໍລົງມາຊັ້ນລ່າງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເລີຍມາເກັບພາບຢູ່ຊັ້ນລ່າງຕໍ່ໄປນະຄັບ. ຕອນນີ້ພາກັນຫຼົບຝົນຢູ່ທຸກຄົນ. ວ້າ ຝັ່ງພຸ້ນນະຄັບ. ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ ມ່ວນ.
ຈັ່ງໃດ ເວົ້າໃຫ້ FC ຟັງ.
ມ່ວນ ມ່ວນຢູ່. ມ່ວນ.
ເພາະວ່າເຄີຍເຈີຫຼາຍເດືອນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຈີ ບໍ່ໄດ້ເຫັນໜ້າກັນເນາະ.
ແມ່ນ ຫຼາຍເດືອນແລ້ວ. ວ້າຍ 2-3 ເດືອນແຫຼະ. ແມ່ນ.
ມື້ນີ້ເຈີຄັ້ງແລກກໍເລີຍຝົນຕົກເລີຍ.
ແມ່ນ ຝົນຕົກເລີຍ ມາທຳບຸນນຳ.
ອໍ ມາທຳບຸນກໍເລີຍຝົນຕົກ.
ແມ່ນ.
ຢາກຈະຝາກຫຍັງ FC ບໍ່?
ກໍຝາກ FC ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຜູ້ໄທເດີ. ຝາກຊ່ອງແດ່ ຝາກຊ່ອງ ຊ່ອງບ່າວຜູ້ໄທຝັ່ງລາວຮະ. ຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເອົາຄລິບລົງນະ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປໃສ.
ບໍ່ມີເວລາເນາະ.
ບໍ່ມີເວລາ.
ພີ່ນ້ອງ
ນານໆເອົາລົງເທື່ອໜຶ່ງ ນານໆລົງເທື່ອໜຶ່ງ.
ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງໄປໃສບໍ່ໄດ້.
ເບິ່ງບັນຍາກາດ ໂອ້ ຝົນຕົກ.
ນີ້ຢູ່ຫ້ອງນ້ຳ
ຢູ່ຂ້າງຫ້ອງນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ຝົນຕົກ ຝົນຕົກແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ໜ້າຈະທົ່ວກຸງເທບເລີຍແຫຼະເນາະ. ຝົນຕົກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຝົນຢຸດພຸ້ນລະ ຝົນຢຸດພຸ້ນແຫຼະ ຍັງໄດ້ກັບ. ນີ້ ໂອ້ ຝົນຕົກແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ພາກັນຍ່າງແຂ່ງຝົນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ມື້ນີ້ກໍຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ກະຄລິບນີ້ກະບ່າວປີເຕີຂໍຈົບເທົ່ານີ້ເນາະ ກະບ່າວປີເຕີກະໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ວ່າຝົນຕົກແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ ກທມ ເນາະ ມັນໜ້າຈະທົ່ວປະເທດໄທມື້ຝົນຕົກເນາະ ເພາະວ່າພາຍຸເຂົ້າແດ່ທຸກຄົນ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສຳບາຍດີ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับผม ฝากติดตາມບ່າວປີເຕີເດີ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີສາລະຫຍັງເນາະ ມາທຳບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ขอบคุณครับผม.